3 checklist วิธีเช็คสัญญาณว่าแฟนเก่าคุณน่ะอยากกลับมาหาคุณ 1เขาส่งข้อความหาคุณตลอดพอคุณดีปุ๊บไอ้คนรัก เก่ามันทักมาเนี่ยแน่นอนครับง่ายที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายผมบอกเลยนะผมจะเน้นสอนผู้หญิงนะผมจะช่วยผู้หญิงแล้วกันโอเคป่ะ ไม่ต้องคิดว่าผมอวยผู้ชายหรือไม่ผมจะช่วยผู้หญิงผู้ชายนะครับ เขาจะทักไลน์มาง่ายๆครับง่ายที่สุดคืออะไรป่ะ สำหรับพวกเราผู้ชาย คือการเช็คแค่ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ไปปุ๊บง่ายๆครับ จ้าเอ๋ ฮัลโหล เพื่อที่จะได้รู้ ว่า feedback คุณเป็นยังไง โดยที่ พวกเราผู้ชายไม่เสียอีโก้ ไม่เสียเชิง ไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากกลับไปหาเธอเต็มๆสองครับเมื่อเขาไปจากเราแล้วและเขามีคนอื่นอยู่ด้วยนะตรงนี้ผมจะเน้นย้ำว่าเขามีคนอื่นแล้วนะสิ่งที่มันชัดที่สุด คือ แม้ว่าเขามีคนอื่นเขามีหญิงใหม่เขาเดินควงกับใครแล้วก็ตาม เขาจะ หึงคุณเมื่อคุณคุยกับคนอื่นครับเมื่อคุณไปได้ดีโอเคขาขึ้นบางทีการทักมาของเขาก็เป็นการทักมาเพราะเขาหึงครับเขาไปเปิดดูไล่ไล่ไล่เฮ้ยดูโซเชียลปุ๊บเห็นคุณ เห็นคุณไปเที่ยวเอ๊ะเที่ยวกับใครวะเห็นแต่วิวแล้วก็เห็นรูปคุณสวยๆแต่ไม่รู้เลยใครเป็นคนถ่าย เครียดแล้วครับคนที่เขาอยากจะกลับมาหาคุณเครียดนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่าการที่คุณโชว์รูปแบบว่า เห็นสัดส่วนเยอะๆเนี่ยมันเป็นการดึงแฟนเก่ากลับมาไม่ใช่เสมอไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนเก่ากลับมารู้ป่ะคืออะไรผมให้คีย์แทรกไปเลย คือการที่เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้น่าสมเพช เขารู้สึกว่าคุณกลับมารักตัวเองได้ คุณกลับมามีคุณค่าได้เหมือนดังแต่ก่อนที่เขา ตามจีบคุณครับในช่วงเวลาที่ตอนแรกที่เราคบกับเขาเขาเป็นฝ่ายตามคุณถูกไหมครับ ส่วนใหญ่ 90% ผู้ชายตามอยู่แล้ว ผู้ชายปรารถนาที่จะ ได้รางวัลเขาจะพยายาม ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากในช่วงนั้น 3แม้ว่าเขาจะคุยกับคุณบ่อยๆก็ตาม แต่ เขาเองไม่เคยพูดถึง คนรักของเขาที่เขาคบอยู่เลยครับใครเคยเจออย่างนี้บ้าง คุยกับคุณเรื่อยๆคุยคุณตลอด แม้ว่าเขาจะมีคนอื่น คุยกับคุณในฐานะของเพื่อน เราเลิกกันแล้วเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไงเคยได้ยินคำนี้ไหมเราเลิกกันแล้วเราเลิกกันด้วยความเข้าใจไงโอเค งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันแต่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะมาหึงเพื่อนด้วย แล้วเพื่อนคนนี้ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของแฟนเธอเท่าไหร่เลย